เทศบาลเมืองแจระแม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมืองอุบลราชธานี ติดกับเทศบาลนครอุบลราชธานี ตำบลหนองขอน ตำบลหนองบ่อ และเทศบาลเมืองวารินชำราบ โดยเทศบาลเมืองแจระแม มีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ครอบคลุมพื้นที่จำนวน สิบ ชุมชน ด้วยเทศบาลเมืองแจระแม ติดกับตัวเมืองอุบล ทำให้การเดินทางมายังพื้นที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ทั้งทางรถไฟ สายการบิน รถโดยสาร หรือรถส่วนตัว มีมหาวิทยาลัยในพื้นที่ มีห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียม สถานที่ตั้งศูนย์ราชการ และสิ่งอำนวยสะดวกมากมาย มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เทศบาลเมืองแจระแม ถูกโอบกอดด้วยลำน้ำหลายสาย ทั้งแม่น้ำมูล ลำมูลน้อย ลำเซบาย ที่มาบรรจบกัน ด้วยมีแม่น้ำ ลำน้ำหลายสายในพื้นที่ บวกกับพื้นที่ของตัวเทศบาลเมืองแจระแม ต่ำกว่าพื้นที่ชุมชนโดยรอบ จึงทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่บริเวณนี้อยู่บ่อยครั้ง ทำให้คนในชุมชนบางอาชีพต้องหยุดทำงาน พื้นที่ที่อยู่อาศัยบางส่วนเสียหาย คนในชุมชนเองได้รับผลกระทบ คนในชุมชนต่างเข้าใจและยอมรับ เพราะตัวเองเป็นชุมชนริมน้ำ ดังนั้นโครงการออกแบบพัฒนาชุมชนเทศบาลเมืองแจระแม จะเข้ามาช่วยในการส่งเสริมเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเทศบาลเมืองแจระแม โดยจะใช้หลักการของเมืองพลวัตหรือ Urban Resilience โดยจะมีการพัฒนาในแบบสี่มิติด้วยกันคือ มิติที่หนึ่ง สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี มิติที่สอง เศรษฐกิจและสังคม มิติที่สาม โครงสร้างพื้นฐานและระบบนิเวศ และมิติที่สี่ ภาวะผู้นำและกลยุทธ์ โดยการพัฒนาทั้งสี่มิติจะอยู่ภายใต้ หนึ่ง การปรับตัวและการบรรเทาความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ สอง การเติบโตของเมือง สาม เมืองที่ปลอดภัยและครอบคลุม โดยมีวิสัยทัศน์ เจระแม Resilient City เมืองที่ปรับตัวและพร้อมเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในอนาคต โดยมีเป้าหมายเมืองแห่งอนาคตที่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องกับวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ ทั้งปัจจัยทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยใช้นวัตกรรมในการลดปัญหาการสร้างความเสื่อมโทรมให้กับสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบพื้นที่ เพื่อพัฒนาเมืองรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก สอง วางแนวที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกัน ที่จะทำให้เมืองแข็งแกร่งขึ้น สาม เพื่อหาแนวทางร่วมกันกับชุมชนที่จะทำให้เทศบาลขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้เรื่อยๆโดยไม่หยุดชะงัก สี่ การใช้พื้นที่บริเวณที่เกิดน้ำท่วมให้เกิดประโยชน์และส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ ทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การพัฒนาเทศบาลเมืองแจระแมให้เป็นเมืองที่รับมือ เติบโต และปลอดภัย